แนวทางการปฏิบัติกรณีที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้สั่งใช้บุคคลภายนอกไปปฏิบัติงานให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งท้องถิ่นในที่นี้ยกตัวอย่างเช่นองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบล วันนี้นะครับกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นได้ซักซ้อม การ ปฏิบัตินะครับกรณีสั่งใช้บุคคลภายนอก หนึ่งก็คือกรณีที่ท้องถิ่นเนี่ยถ้ามีความจำเป็นจะต้องสั่งใช้บุคคลภายนอก ยกตัวอย่างเช่น อาสาสมัครท้องถิ่นรักโลก อาสาสมัครป้องกันไฟป่า เพื่อให้ปฏิบัติราชการให้กับท้องถิ่นในการจัดบริการสาธารณะ หรือจัดกิจกรรมตามอำนาจหน้าที่ของท้องถิ่นตามกฎหมาย ก็ให้ผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ย จัดทำคำสั่งนะครับ ออกคำสั่งให้บุคคลดังกล่าว โดยจะต้องระบุรายละเอียดด้วยนะครับ เช่น ชื่อนามสกุล ตำแหน่ง ถ้ามีตำแหน่งนะครับ ก็ใส่ตำแหน่งด้วย ขอบเขต ลักษณะงานที่ปฏิบัติ วันที่ปฏิบัติงาน สถานที่ปฏิบัติงาน แล้วก็กำหนดให้ในคำสั่งเนี่ย ระบุด้วยนะครับว่าให้เบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นี่คือในประการที่หนึ่งนะครับ ประการที่สองก็คือ บุคคลที่ผู้บริหารเนี่ยมีคำสั่งให้ไปปฏิบัติราชการ ให้ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามระเบียบว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จึงมีสิทธิ์ที่จะเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการชั่วคราวตามระเบียบ ซึ่งก็ได้แก่เบี้ยเลี้ยงในการเดินทาง ค่าเช่าที่พัก ค่าพาหนะ และค่าใช้จ่ายอื่นที่จำเป็นจะต้องจ่าย เนื่องจากการเดินทางไปราชการ และสามเนี่ยในการเบิกเบิกค่าใช้จ่ายตามข้อสองเมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือค่าเบี้ยเลี้ยงที่พักค่าพาหนะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆเนี่ย ให้ท้องถิ่น พิจารณาเบิกจ่ายในอัตราของข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล พนักงานส่วนตำบลในตำแหน่งประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน ยกเว้นถ้าบุคคลดังกล่าวได้เคยรับราชการเป็นข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัด พนักงานเทศบาล พนักงานส่วนตำบล หรือข้าราชการอื่นมาแล้ว ก็ให้ท้องถิ่นเนี่ยเบิกค่าใช้จ่ายตามระดับตำแหน่งครั้งสุดท้ายก่อนที่เขาจะออกจากราชการนะครับ ในข้อที่สี่เนี่ย เมื่อการปฏิบัติราชการเสร็จสิ้นแล้วให้ผู้เดินทางไปราชการเนี่ยยื่นรายงานการเดินทางพร้อมด้วยใบสำคัญคู่จ่ายเงินเหลือจ่ายถ้ามี ต่อท้องถิ่นภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่เดินทางกลับ กรณียืมเงินและทดลองจ่ายนะครับ ทั้งกรณียืมเงินและการทดลองจ่ายโดยแบบรายงานการเดินทาง โดยแนบรายงานการเดินทางเพื่อขอเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการเอกสารประกอบที่ใช้ในการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการให้เป็นไปตามที่กำหนดไว้ท้ายระเบียบ กระทรวงมหาดไทยว่าด้วยค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กรณีเดินทางไปปฏิบัติราชการเป็นหมู่คณะจะจัดทำใบเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางแยกเป็นรายบุคคลหรือจะให้หัวหน้าคณะ หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายซึ่งร่วมเดินทางไปด้วยเนี่ยจัดทำใบเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการรวมฉบับเดียวกันก็ได้ ห้า ให้ผู้บริหารเนี่ยมอบหมายข้าราชการ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพนักงานเทศบาลพนักงานส่วนตำบลลูกจ้างหรือพนักงานจ้างในสังกัด ปฏิบัติราชการร่วมกับบุคคลภายนอกเพื่อทำหน้าที่ในการควบคุมการปฏิบัติงาน และต้องดำเนินการ และต้องดำเนินการเบิกค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปราชการ การเบิก ค่าใช้จ่าย ในการเดินทางไปราชการของข้าราชการ ทั้งอบจเทศบาลและอบตลูกจ้างพนักงานจ้างเนี่ยให้เป็นไปตามสิทธิ์ของบุคคลนั้นและทั้งหมดนี้นะครับก็คือวิธีการปฏิบัติ กรณีที่ท้องถิ่นเนี่ยได้สั่งใช้บุคคลภายนอกไปปฏิบัติราชการให้กับท้องถิ่น ก็เป็นไปตามหนังสือกระทรวงมหาดไทยที่วสามแปดแปดลงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่